เคยสงสัยไหมว่าทำไมใช้ปุ๋ยเคมีตอนแรกๆเนี่ยมันก็ได้ผลลัพธ์ที่ดี แต่พอใช้ไปใช้มานานๆเข้านานๆเข้านานๆเข้า เฮ้ยผลผลิตมันเริ่มลดลง เริ่มลดลง เริ่มลดลง ทั้งๆที่เราใช้ปุ๋ยปุ๋ยสูตรเดิมเลยนะ สูตรเดิมไม่เปลี่ยนสูตรเลย แต่ผลผลิตมันเริ่มลดลง โดยเฉพาะพวกพืชไร่ เราจะเห็นผลได้ชัดเจนมากขึ้น และโดยเฉพาะแตงโมแตงโมเนี่ยเห็นผลชัดเจนมากเลยครับว่ามีดแรกเนี่ยโอ้โหใหญ่โตแบบสวยมากเลย พอมีดสองเริ่มลดไปจำนวนลงครับ มีดสามเริ่มลดลงเล็ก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 ลง ยิ่งมีดหลังๆเนี่ยโอ้เล็กลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นทั้งๆที่ใช้ปุ๋ยเบอร์เดียวกัน ยี่ห้อเดียวกันไม่เปลี่ยนสูตรเลย ก็เป็นเพราะว่าปุ๋ยเคมีตามท้องตลาดส่วนมากแล้ว เขาจะเน้นธาตุอาหารหลักแต่เขาจะไม่เน้นธาตุอาหารรอง และไม่เน้นธาตุอาหารเสริม ผมเคยคุยในคลิปวิดีโอก่อนๆแล้วนะครับ ว่าความสัมพันธ์ระหว่างธาตุอาหารหลักรองเสริมเนี่ยมันมีนะครับ พอปุ๋ยที่เราใช้เนี่ยมันไม่เน้น แสดงว่าธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมที่ไม่มีไม่มีอยู่ในปุ๋ย ต้นไม้ต้องหากินตามธรรมชาติ บางธาตุอาหารมันมันมีอยู่แล้วนะฮะ ตามพื้นดินตามธรรมชาติเนี่ยมันมีอยู่แล้ว อาจจะมีปริมาณที่ไม่มากนัก มันเกิดจากอินทรีย์วัตถุผสมกับจุลินทรีย์ผลิตสกัดออกมาให้เป็นธาตุอาหารรองหรือธาตุอาหารเสริมบางตัว แต่มันก็มีจำนวนจำกัดไง เพราะว่ามันเป็นไปตามธรรมชาติใช่ไหมฮะ มันก็ต้องรอเวลามันกว่ามันจะได้มาสักหนึ่งกรัมเนี่ยโอ้โห มันใช้การย่อยโอ้โหเยอะแยะมากมาย แล้วเราตะบี้ตะบันใช้อย่างนี้โดยที่ไม่ได้เติมอ่ะ มันก็เลยทำให้เนี่ยมันก็จะลดลงลดลดลงลดลงครับ ถามว่าทำไมมันถึงลดลง ก็เพราะว่ามันมีสัดส่วนครับ มันมีสัดส่วนในการผสมกันระหว่างธาตุอาหารหลักรองเสริม ถ้าเกิดว่าเราขาดธาตุอาหารเสริมปุ๊บ มันจะมีปัญหาถึงธาตุอาหารรอง พอมีปัญหาธาตุอาหารรอง การดูดซึมธาตุอาหารหลักก็จะน้อยลง มันจะต้องผสมกัน มันมีอัตราส่วนผสมของมัน ซึ่งอันเนี้ยผมยังไม่มีความรู้ขนาดนั้นนะครับ ผมผมไม่ทราบ แต่ให้ยกตัวอย่างให้เห็นภาพ ยกตัวอย่างเพื่อนๆจะทำขนมวุ้นสักอันหนึ่ง ขนมวุ้นมันจะมีส่วนผสมอยู่สามส่วน นั่นคือน้ำ น้ำตาล แล้วก็ผงวุ้น น้ำเนี่ยมีปริมาณมาก ยกตัวอย่างเราอยากจะได้ผงวุ้นประมาณนี้ต้องใช้น้ำสิบส่วน สิบส่วนนะครับ คิดไว้ในใจเลยสิบส่วน ใช้น้ำตาลห้าส่วน แล้วใช้ผงวุ้นสักสองส่วน แต่ถ้าเกิดวันนี้ที่บ้านเรามีผงวุ้นเพียงแค่ส่วนเดียว แสดงว่าเราจะทำขนมวุ้นได้เพียงแค่ครึ่งเดียว แม้ว่าเราจะมีน้ำสิบส่วนก็เถอะ เราจะมีน้ำยี่สิบส่วนก็ตาม แต่ผงวุ้นเรามีแค่ส่วนเดียว แสดงว่าเราจะได้เพียงแค่ครึ่งเดียวครับ มันจะทำสิบส่วนไม่ได้ พอผงวุ้นจากที่มีสองส่วนเหลือแค่ส่วนเดียว แสดงว่าน้ำตาลมันจะลดลงมาครึ่งหนึ่ง เหลือแค่สองถึงสามส่วน แล้วน้ำมันก็ต้องลดลงมาจากสิบส่วนเหลือแค่ห้าส่วน การดูดซึมธาตุอาหารของต้นไม้ก็เป็นอย่างนี้เช่นเดียวกันครับ พอต้นไม้มันดูดซึมธาตุอาหารปุ๊บ มันจะกักเก็บอยู่ใต้ใบ แล้วพอสังเคราะห์แสงปุ๊บมันจะดึงธาตุอาหารหลักมาสิบส่วนธาตุอาหารรองห้าส่วนและธาตุอาหารเสริมสองส่วนอันนี้เป็นส่วนที่ที่ผมเอามาจากตัวอย่างเมื่อกี้นะไม่ใช่ส่วนที่แท้จริงนะอันนี้ผมสมมุติให้ดูมันจะเป็นแบบนี้ครับยกขึ้นมาสามอันแล้วก็ผสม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 กันเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลเปลี่ยนน้ำตาลเป็นกรดอะมิโนแล้วก็ปล่อยในส่วนต่างๆของร่างกายของต้นไม้นี่คือการทำงาน แต่ถ้าเกิดว่าเรายก ธาตุอาหารหลักขึ้นมาแล้วโอ้โหธาตุอาหารหลักมีเต็มมากเลยเต็มเต็มเกเต็ม limit เลยธาตุอาหารรองโอ้ยังพอมีอยู่แต่ธาตุอาหารเสริมนิดนึงจะหมดละจะหมดละแสดงว่ามันก็กินไม่ได้ครับธาตุอาหารมันไม่ครบมันผสมผสานกันไม่ลงตัวมันกินไม่ได้ครับมันตีไม่เป็นวุ้น มันตีไม่เป็นกรดอะมิโนมันก็เลยกินได้เท่าที่ธาตุอาหารหลักรองเสริมจะผสมกันได้ตามสัดส่วนของเขาเพราะฉะนั้นแม้ว่าเราจะใส่ธาตุอาหารหลักมากตูมๆขนาดไหนต้นไม้มี limit ในการกินอันที่สองคือการที่จะใช้ธาตุอาหารหลักให้ได้เนี่ยมันต้องมีส่วนผสมของธาตุอาหารรองและการที่ธาตุอาหารรองจะใช้ได้มันต้องมีส่วนผสมของธาตุอาหารเสริมยกตัวอย่างเช่นไนโตรเจนต้องมีแมกนีเซียมเป็นส่วนผสมแมกนีเซียมเป็นธาตุอาหารรองและแมกนีเซียมจะทำงานได้ดีต้องมีธาตุเหล็กธาตุสังกะสีซึ่งเป็นธาตุอาหารเสริมส่วนฟอสฟอรัสครับฟอสฟอรัสโพแทสเซียมมันจะทำงานได้ดีเมื่อต้องมีแคลเซียมซึ่งเป็นธาตุอาหารรองแล้วแคลเซียมจะทำงานได้ดีต้องมีโบรอนแล้วก็โมลิบดีนัมที่เป็นธาตุอาหารเสริมมันถึงจะส่งเสริมทำให้ผลของเราเนี่ยมันออกมาในปริมาณที่น้ำหนักที่โอเคแล้วก็เพียงพอต่อการใช้งานของต้นไม้นั่นเองนี่แค่เรื่องเดียวเองนะครับผมยังไม่รวมว่าการใช้ปุ๋ยเคมีเป็นประจำเนี่ยมันจะส่งผลเสียต่อระบบนิเวศในดินครับมันจะส่งผลทำให้ดินเนี่ยมันเป็นกรดมากขึ้นถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เชื่อเพื่อนๆลองเอาเครื่องวัดค่าดินไปตรวจดูครับที่ดินบ้านไหนที่ใช้ปุ๋ยเคมีเป็นประจำมักจะเกิดอาการดินเป็นกรดอย่างแน่นอนนะครับแล้วยิ่งใช้นานๆเข้านานๆเข้า ดินมันก็จะตายคือเป็นกรดอย่างรุนแรงเลยซึ่งการเป็นกรดเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบต่อการดูดซึมธาตุอาหารของต้นไม้ดูตามตารางนี้นะฮะพอดินเป็นกรดปุ๊บต้นไม้ก็จะดูดซึมธาตุอาหารได้อย่างไม่เต็มที่ไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองหรือธาตุอาหารเสริมก็ตามนอกจากนี้ดินเป็นกรดยังส่งผลทำให้เชื้อโรคเชื้อราเนี่ยมันเจริญเติบโตได้ดีก็เลยส่งผลทำให้เชื้อโรคเชื้อราเหล่านี้เนี่ยมันไปรบกวนการเจริญเติบโตของรากครับมันจะเข้าไปกัดกินรากฝอยขนรากทำให้รากเกิดเป็นแผลเกิดรากเน่าโคนเน่ายิ่งแล้วใหญ่เลยครับต้นไม้ก็จะขาดสารอาหารมากขึ้นไปกว่าเดิมอีกซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็จะส่งผลกระทบต่อการดูดซึมธาตุอาหารของต้นไม้อยู่แล้วนี่แหละคือสาเหตุครับเพราะฉะนั้นเราอย่าลืมนะฮะเราเน้นธาตุอาหารหลักอย่างเดียวมันไม่เป็นผลดีต่อต้นไม้ครับเราต้องเน้นธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริมด้วยแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันยุ่งยากมันไม่รู้จะเอาจากตรงไหนดีอะไรอย่างนี้ ตัวนี้ครับ ปุ๋ยของ Join&Coin ทุกสูตรทั้งปุ๋ยเม็ดทุกตัวเลยนะฮะ มีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมครบ มีอินทรีย์วัตถุมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ มีจุลินทรีย์ปรับสภาพดินได้กำจัดเชื้อโรคเชื้อราในดินได้ all in one เลยครับ เพื่อนๆถึงใช้สูตรเดียวก็สามารถใช้ได้ตลอดทั้งฤดูกาลได้เลย ไม่ต้องเปลี่ยนสูตรครับ และก็ใช้ได้กับต้นไม้ทุกประเภท ทุกวัยทุกช่วงเวลาของต้นไม้เลย เพราะว่ามันมีธาตุอาหารครบ สิบสี่ ธาตุอาหารแล้วเป็นอาหารพื้นฐานของต้นไม้ ส่วนเพื่อนๆจะเน้นตัวไหนเป็นพิเศษอย่างเช่นเน้นบำรุงต้นก็ฉีดพ่นให้ทางใบ เน้นธาตุอาหารรองที่เป็นแมกนีเซียมธาตุเหล็กธาตุสังกะสี หรือจะเน้นบำรุงดอกผลก็เน้นปุ๋ยน้ำแคลเซียมโบรอน คือปุ๋ยเม็ดของ Join&Coin เป็นธาตุอาหารพื้นฐานที่ที่ต้นไม้จะมี ส่วนเราจะเน้นบำรุงต้นหรือบำรุงดอกผล เราเอาปุ๋ยน้ำเข้าไปเสริมเพื่อกระตุ้นเขาว่าเฮ้ยบำรุงต้นนะ คุณเอาแมกนีเซียมเข้าไปเพื่อกระตุ้นทำให้ไนโตรเจนน่ะมันทำงานได้ดีมากขึ้น หรือเพิ่มแคลเซียมโบรอนเข้าไปเพื่อให้ฟอสฟอรัสมันกระตุ้นในการทำงานมากขึ้น แค่นี้เองนี่คือสาเหตุและวิธีการแก้ไขปัญหานะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงนี้ใครที่เห็นว่าคลิปวิดีโอผมมีประโยชน์หรือสนใจในเรื่องของปุ๋ยของ Join&Coin หรืออยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยของ Join&Coin ก็ติดต่อผมได้นะครับตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ